หาบอกมาแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้วันนี้จอมอนิเตอร์มาเห็นครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดังเรือนี้จากจังหวัดเชียงรายเหนือสุดของประเทศไทยในนามว่ากรกฎนาวาครับดูที่ว่ากรกฎกรกฎนาวาร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนสมุทรสาครในนามว่าเจ้าแม่ขันเงินเจ้าแม่ขันเงินเริ่มเปิดตะกุยตะกายพายแซงไปแล้ว
ไม่รู้ว่าแซงได้ขนาดไหนบอกกรกฎบอกว่าในท่านาทีกรกฎนาวาจากเชียงแสบว่าพายเลยหน้าเลยตาเลยนะเลยตาเมื่อเจ้าแม่ขันเงินบอกว่าเฮ้ยมันมายังไงวะพายแรงซะเหลือเกินยิ่งพายก็ยิ่งหนียิ่งพายก็ยิ่งไปไกลใหญ่เจ้าแม่ขันเงินบอกว่าเฮ้ยถอดใจซะแล้วบอกว่าเอ้ากรกฎมึงไปไหนก็ไปขึ้นหน้าไปเลยไปไหนก็ไปแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า
เส้นชัย ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดงครับ ร่องน้ำแดงครับกรกฎนาวาเป็นฝ่ายชนะ กรกฎนาวาเป็นฝ่ายชนะครับ
รู้สึกว่าโปรโมเตอร์มันปล่อยเร็ว
ครับเที่ยวต่อไปครับท่านผู้ชมครับเที่ยวต่อไปเป็นคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามเจอกับหนุ่มสายย่อ
<laughs> ต้อง
หนุ่มสายย่อนี่ก็ทรหดอดทนเหลือเกินแล้วไอ้หนูมหัศจรรย์ครับ
เออ
วันนี้มาไม่กลัวใคร แต่ว่าคนสวยจะสู้ได้ไหมเที่ยวนี้ เที่ยวนี้คนสวยเมืองเพชรเรือสีดำ กาบแดง เป็นแจ็คช่างแจ็คทำครับ